เป็นความภูมิใจของคนไทย แน่นอนว่าเธอคนนั้นบนเวทีต้องสวยจึ้งค่ะ มันคือความขลังที่ไม่ต้องอธิบายตัวเอง เป็นเวทีแรกเวทีเดียวของโลก ที่อนุญาตให้มันเกิดคำว่า One Universe
ไม่มีจิ้มใช่ไหมคะ
ไม่มีฮะจริงๆแล้วทุกเวทีนะเจ้าของนะถ้าจะทำมันก็ทำได้แต่มันควรทำไหมอะ ไม่ใช่เป็นเฉพาะธุรกิจของ JKN หรือว่าเป็นเฉพาะในส่วนของการ fulfill passion ความฝันแรงบันดาลใจของแอนคนเดียว แต่มันหมายถึงผู้หญิงทั่วโลก มันหมายถึงผู้หญิงข้ามเพศ LGBT จะเป็นใครก็แล้วแต่ คุณสามารถที่จะเดินหน้าในชีวิตของคุณได้ ดังที่โอปราห์วินฟรีพูดอยู่เสมอ แล้วก็สอนแอนให้เดินหน้า โดยที่จำเอาไว้ว่า use your personality to serve the true calling of your soul คือการใช้ความสามารถบุคลิกภาพ สิ่งที่เรามีอยู่ คือ talent ที่เรา born with it คือเติบโต เราต้องถามตัวเองให้ได้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ดิฉันเกิดมาเป็นผู้หญิงข้ามเพศ จึงต้องข้ามผ่านอุปสรรคหลายอย่างเหลือเกินในชีวิต ผู้หญิงทุกคนที่จะได้สวมมงกุฎล้วนแล้วจะเป็น the iconic woman ของแต่ละปี ที่จะสามารถนำพาคนทั่วทั้งโลก ผู้หญิงทุก generation ได้รู้สึกว่า everything is possible if you believe in yourself ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ หากเรามุ่งมั่นตั้งใจ แอนมองหาคนที่เป็น transformational leader คือคนที่เป็นผู้นำเชิงปฏิรูป เป็นผู้หญิงที่นำพาแรงบันดาลใจจิตวิญญาณให้กับทุกคน ได้ look up to ได้รู้สึกว่าชีวิตมีความหวัง แต่แน่นอนว่าเธอคนนั้นบนเวทีต้องสวยจึ้งค่ะ จริงๆแล้วมันคือความขลังที่ไม่ต้องอธิบายตัวเอง ไม่ต้องพูดอะไรเลย พอเวลาพูดคำว่า Miss Universe Organization มันคือคำว่าจักรวาลคำเดียว คำคำเดียว จบ ตั้งแต่รุ่น อย่าบอกว่าเป็นรุ่นคุณย่าคุณยาย คุณย่าคุณยายทวดเลยกันละกัน รู้จักหมดนะ มันคือเวทีที่ส่งเสริมให้ผู้หญิงทุกคนถูก empower เติมพลัง เติมพลังบวก แล้ววันหนึ่งฉันจะไปยืนอยู่บนท่ามกลางผู้คน และในเคสนี้คือทั้งจักรวาล ได้เห็นว่าฉัน to be seen คือได้เห็นละ และได้เห็น personality ตัวตนของฉัน และฉันได้ใช้ตัวของฉันให้เป็นประโยชน์กับคนทั่วโลก นี่คือความฝันและแรงบันดาลใจของผู้หญิงทุกคนที่อยากจะถีบตัวเองขึ้นมา ให้คนทั้งจักรวาลได้เห็นตัวเธอ ว่ามันส่งเสริมผู้หญิงค่ะ สั้นๆเลย ส่งเสริมผู้หญิง ให้แรงบันดาลใจกับผู้หญิง LGBTQ ทุกคน เพราะดิฉันก็คือหนึ่งในนั้น ที่ดูมาตั้งแต่เด็ก มันทำให้เรามีแรงสูบฉีด มันทำให้เรามีความทะเยอทะยาน มันทำให้เรามี something to look up to และแต่ละปีผู้หญิงคนนั้นก็เป็นไอดอลของพวกเราทุกคน ไม่ได้หมายความว่าจะ favor คนใดคนหนึ่ง ประเทศใดประเทศหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้คำว่ายุติธรรมระดับสากล นี่คืออย่างที่หนึ่งที่จะเกิดขึ้น และอย่างที่สองอย่างที่พูดไป ความสนุกสนาน What do you want to see? You will see. คือบนเวที สิ่งที่แอนถามและพูดอยู่เสมอก็คือว่า ถ้าอยากให้แอนทำ แอนอยากจะได้แรงเชียร์ แรงส่ง แรง support แรงบันดาลใจจากทุกคน Don't let me walk alone. อย่าให้ฉันต้องมาเดินคนเดียว ฉันอยากจะรู้ว่าทุกคนอยู่ตรงนี้ไหม คุณคือแสงสว่างที่อยู่รอบๆตัวดิฉันจริงหรือเปล่า เพราะการทำงานขนาดนี้ ถ้าไม่ได้รับการ support ที่ล้นหลามมากมายมหาศาล หลายล้านคน มันคงไปไม่ถึง แล้วทำขึ้นมา มันจะสว่างไปถึงจักรวาลได้อย่างไร หากเราผลักดันแค่คนเดียว จนเรามีความรู้สึกว่าเราพูดออกไป แล้วมีคนได้ยิน มีคนพร้อมที่จะเป็นแสงสว่างรอบๆตัวเรา คุณคือเหตุผลที่ทำให้ดิฉันตัดสินใจว่า ถ้าคุณอยู่เคียงข้างดิฉัน support ดิฉัน ผลักดันดิฉัน และพร้อม support ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิด ที่เราต้องการพัฒนา ดิฉันก็จะทำ และวันนี้ก็ทำให้แล้วแบบ 100% ค่ะ นี่คือสิ่งที่เราสามารถพูดได้เลยนะคะว่า เป็นเวทีแรกเวทีเดียวของโลก ที่อนุญาตให้มันเกิดคำว่า One Universe หรือว่าความเท่าเทียมกันของสิทธิ ความเป็นมนุษย์และความเป็นผู้หญิง ที่จะสามารถขึ้นมาเฉิดฉาย สร้างความศรัทธาให้กับคนทั่วโลกได้เหมือนกัน ส่วนกติกาในการ เขาเรียกว่า จะ judge ยังไงแน่นอนว่าเขามีวิธีการเขามีกติกาอยู่แล้ว อะไรที่ดำรงคงเอาไว้นะคะถึงความขลังถึงความเป็นจักรวาล 71 ปีที่ผ่านมาก็คงจะอยู่ต่อไปค่ะ
หลายคนจะเข้าใจว่าพอเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สามารถที่จะทำได้
ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วทุกเวทีนะเจ้าของนะถ้าจะทำมันก็ทำได้แต่มันควรทำไหมอะ
ครับ
ปรบมือสิคะ
เป็นการ
รออะไร
คือมันชัดเจนอยู่แล้วว่าอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำ
หมายถึงว่า
ใช่ไหมคะ
พยายามจะอธิบายว่ามีความมีส่วนร่วมในการที่อยากจะ
เราอยากให้บริษัทถูกพัฒนาหรือว่าเราอยากจะ please ตัวเราเอง
ครับ
คุณอยากจะเอา long term หรือ short term long term คือการที่อยู่คู่ตราบนิรันดร์การในจักรวาลตลอดไปด้วยคุณภาพไม่ใช่เพราะมาแล้ว misuse of power ในการที่ฉันเป็น owner ในการที่ฉันชอบใครในการที่ฉันมี benefit กับใครแล้วคือเอาคนนั้นขึ้นมา that is wrong แล้วก็ไม่ควรที่จะ deserve ในการที่จะมี ownership เลยแม้กระทั่งเปอร์เซ็นต์เดียวค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ